สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาการอิ๋งอิ๋งก่อนจากไป น้องสาวอิ๋งอิ๋งเผยอาการพี่สาวก่อนจากไป ไม่ได้สั่งเสีย แต่สิ่งที่ห่วงที่สุดคือ พิธีกรสาว อิงอ้อย สุทธิวดี แจ้งข่าวร้าย ช่วงเช้าวันนี้ สอง กรกฎาคม หกห้า สูญเสียพี่สาว อย่างอิ๋งอิ๋ง สุทธินี กิตติสิทโธ ด้วยโรคมะเร็ง และได้มีพิธีรดน้ำศพในวันเดียวกัน ณ วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร กำหนด สองถึงสี่ กรกฎาคม หกห้า และ ห้า กรกฎาคม เวลา สิบหก นาฬิกา ฌาปนกิจ เจ้าภาพงดพวงหรีด ดอกไม้สด เวลา สิบหก นาฬิกา บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้า น้องสาวอย่างอิงอ้อยและอูอู เผยว่าคุณหมอให้เซ็นเอกสารหนึ่งใบว่าไม่ปั๊มหัวใจไม่ใส่ท่อ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา พี่อิงไม่รับรู้อะไรแล้ว ถามอะไรก็จะลอย รู้สึกสงสารมาก เพราะเมื่อสองวันที่ผ่านมา เขามีอาการไม่รับรู้อะไร มือโบกปัดสิ่งของ ดึงสายออกซิเจนออก แล้วพูดว่าไม่เอาแล้ว ผลที่ตามมา ปกติพี่สาวเป็นคนทำบุญเยอะมาก และวันสุดท้าย พระที่นับถือมาเยี่ยมในวันที่ไม่รู้สึกตัว แต่มือพนมยกมือไหว้ พูดสาธุตลอดเวลา ไม่ได้สั่งเสียอะไรเลย ทุกอย่างเขาจะจัดการเอง ไม่เป็นอะไร เขาอยากบริจาคร่างกาย แต่ไม่สามารถบริจาคได้ เพราะมะเร็งลามไปหมดแล้ว ป่วยมาเกิน สาม ปี เพราะตอนที่รู้ว่าเป็นมะเร็งก็ระยะที่สองแล้ว แต่พี่สู้มาก คำพูดที่บอกกับพี่ว่า ถ้าเหนื่อยก็พัก เดี๋ยวน้องสองคนจะจัดการเองให้ทุกอย่าง ทั้งเรื่องบริษัทและสมบัติทั้งหมดของพี่อิง หลังจากทุกอย่างเสร็จเราจะบริจาคทั้งหมด แต่พี่อิงจะห่วงแมวที่มีอยู่สี่ตัว พี่อิงเป็นผู้หญิงที่สตรองมาก เจ็บก็ไม่ร้อง ส่วนเรื่องที่ว่ามีปัญหากัน ไม่ใช่เราเป็นพี่น้องกัน รักและเป็นห่วง ชวนมาอยู่บ้านด้วยกัน อาจจะเป็นเพราะพี่น้อยใจ บอกพี่ว่าความสุขอยู่ตรงไหน อยากทำอะไรทำเลย เพราะเวลาเหลือน้อยแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ